สัปดาห์นี้กิจกรรมมาใหม่เพียบเลย ใครอยากหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆมาทางนี้ได้เลย
แอปนี้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android และ iOS หรือจะจิ้มลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิป
หลังจากที่น้องๆล็อกอินเข้ามาในเกมแล้วนะคะ เกมมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ การเล่นเกมนี่ต้องใช้เหรียญฟรีอันนี้นะคะ มันจะได้จากในเกมเลยนะคะ เพียงน้องๆล็อกอิน แล้วก็ถ้าเป็น coin ตัวนี้นะคะ ก็เราสามารถนำเหรียญตะกี้มาเล่นเกมตรงนี้นะคะ ที่เป็นกรอบต่างๆ เล่นหลายได้หลายเกมเลย แล้วก็จะได้ coin มา เราก็นำไปแลกเป็นบัตรทรูหรือว่าค่าโทรมือถือได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องๆก็เข้ามาในศูนย์ภารกิจตรงนี้นะคะ มันจะมีเกมให้เล่นหรือภารกิจให้เล่นต่างๆนะคะ แล้วต่อไปนะคะเป็นฮอเพชรนะคะ ทุกคนนำเพชรนะคะ ไปแลกเป็นเงินจริงๆเลยนะ ก็น้องๆสามารถคลิกตรงนี้นะคะ การซื้อขายเพชรที่เป็นรูปคนตรงนี้นะคะ ถ้าน้องๆมี สิบ เพชรน้องๆจะได้ หนึ่ง บาทนะคะ น้องๆก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็นำไปแลกกับแอดมินตรงนี้นะคะ วิธีการนำ coin ไปแลกเป็นบัตรทรูนะคะ น้องๆก็กดที่รูปกระปุกตรงนี้เลยเข้าไปนะคะ ตรงรูปนิ้วชี้ พอเข้ามาหน้าระบบแรกนะคะ ก็ให้คลิกที่แลกบัตร True Money นะคะ แล้วก็เลือกแลกบัตรตามที่เราต้องการได้ จากนั้นรอหนึ่งวันนะคะ บัตรก็เข้าแล้วนะคะ จากนั้นกดที่คำว่าบันทึกนะคะ แล้วก็ก๊อปรหัสบัตรที่ได้มานะคะ เปิดเว็บเติมเกม คลิกที่ True Money นะคะ แล้วก็วางรหัสบัตรลงไปนะคะ เพียงแค่นี้น้องๆก็ได้เพชรฟรีไปใช้แบบฟรีๆกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะเป็นร้านค้าโมโคนะคะ ก็จะมีไอซ์วอลใหม่แล้วก็ของเก่าๆต่างๆนานานะคะ ที่เคยมีแล้วเนาะเออ ก็ก่อนจะไปดูกิจกรรมร้านค้าโมโคมาดูกิจกรรมโลโลหิตอาฆาตก่อนเนาะ มันมีกิจกรรมให้เก็บสะสมนะคะ ก็คือเราเล่นทำภารกิจต่างๆเนาะ เล่นสองเกม สังหารศัตรูสามตัวทำ damage หนึ่งพัน แต้ม สองพัน แต้ม แล้วเราก็สะสมโทเค็นสีแดงตัวนี้เนาะ ไม่ว่าจะได้จาก สี่ สี่ โหมดหมาป่าเดียวดาย โหมดทั่วไป แล้วก็เก็บตามภารกิจอันนี้เนาะ แล้วก็พอเราได้มาครบ สิบ อันอย่างนี้นะคะ มันก็สามารถเพิ่มเลเวลตรงนี้ได้ นี่ แล้วมันก็จะได้ของเนาะ เนี่ย เพิ่มเลเวล ตอนนี้พี่เพิ่มไปอันที่สองแล้ว ถ้าเกิดเพิ่มไปครบสี่อันก็จะได้ นี่ ขาดอีกสอง เลเวลมันก็จะได้อันนี้เนาะ ความทรงจำอันนี้ก็คือ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ ถ้าเกิดเราได้เล่นครบ หกสิบ นาทีนะคะ มันก็จะได้สามอันเนาะ โทเค็นนี้ มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะ โอเค มาต่อไปมาดูร้านค้าโมโค มันมีให้เลือกของแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยร้านค้าโมโคมันเหมือนตู้สุ่มแปดที แต่ว่ามันสามารถเลือกของได้ พี่ก็เลือกไอวอลนี้ อืม แล้วก็ของอันนี้คือมันกระจอกมากเลยอะ คือไม่อยากได้สักอันเนาะ แต่ว่าก็ต้องเลือกไปนะคะ อ่า ถ้าเกิดน้องๆจะสุ่ม น่าจะเหมาตู้นะ ทั้งหมด คือไอวอลนี้มันสวยนะ แต่ว่าพี่มีหลายอันมากแล้ว คือไม่อยากจะเหมาตู้เนาะ แต่ถ้าเหมาทั้งหมดนะคะ มันทั้งหมดกี่บาทนะนี่ มันก็จะบอกนะ เก้าเพชร สิบเก้าเพชร สามเก้าเพชร เจ็ดเก้าเพชร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ สามเก้าเก้า น่าจะตีประมาณ พันสองพันสามร้อย เพชรเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดเหมาทั้งหมด มาเดี๋ยวพี่สุ่มอันเดียวดีกว่า ว่าจะได้หรือเปล่า เก้าเพชรออกไหม แน่นอน เก้าเพชรมันไม่น่าออกอยู่แล้วนะคะ มาถ้าเกิดใครจะสุ่มก็สุ่มได้นะ ถ้าเหมาตู้ทั้งหมดนะ ก็ประมาณ หกร้อยเก้าสิบสี่ เพชรเองนะคะ ทุกคนก็สำหรับไอวอลตัวนี้ ก็ถือว่าไม่แพงมาก แล้วก็ไม่ถูกมากเนาะ ก็แค่สำหรับไอวอลแล้วก็ของเก่าๆนะคะ เหมาตู้ หกเก้าสี่ เพชรเนาะทุกคนก็มาสุ่มกันได้นะคะ สกินไอวอลมันก็สวยดีนะ มันเป็นแบบโลหิตอาฆาตนะคะ ก็เอฟเฟกต์มันก็จะเป็นสีแดงพุ่งออกมาเห็นไหม อืม สวยดีสวยดี โอเค สำหรับกิจกรรมนี้ก็มีประมาณนี้เลย ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด ซับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ